รถยึดเข้ามาเยอะ ราคาปรับลงมาก น่าซื้อสุดๆช่วงนี้ สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูรถยึดนะฮะในลานประมูล วันนี้จะพามาดูสยามอินเตอร์การประมูลนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหรถยึดเข้ามาเยอะแบบเยอะมากๆนะครับ จะพามาอัปเดตนะฮะว่าตัวราคาของรถเนี่ยปรับลงเยอะไหม รถยึดเข้ามาเยอะจริงๆนะฮะ แล้วใครสนใจรถยนต์มือสองไม่ต้องดาวนะครับ สามารถกดลิงก์ทางด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะจัดไฟแนนซ์รถสวยๆมีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบบนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะค่อยๆพามาไล่เรียงแต่ละประเด็นเลยนะครับ ว่ารถยึดเข้ามาเยอะแค่ไหน และราคาของรถยนต์มือสองปรับไปเยอะแค่ไหนนะฮะ พามาเริ่มต้นดูจากทางด้านของ หนึ่งพันสองร้อย คันนะครับ ก็ทางด้านของสต็อก เอส ไอ เอ นะครับสยามอินเตอร์การประมูลเนี่ยเขาได้มีสต็อกณปัจจุบันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คันนะฮะ อันนี้ฮะก็จะเป็นทางด้านของเฮียเอ็มนะครับสุดหล่อของพวกเราก็จะเป็นผู้บริหารของทางด้านของสยามอินเตอร์การประมูลนะครับพามาดูลานสต็อก ของ เอส ไอ เอ นะครับ คือ หนึ่งพันสองร้อย คันเนี่ยมันเป็นจำนวนที่เขาจอดได้ณปัจจุบันนี้นะครับก็คือจอดอัดจนแบบโอ้โหแน่นแบบแน่นมากๆเลยนะครับ มีรถสวยๆหลายแบบนะครับทั้งในแบบที่เป็นประมูลเลยนะครับทั้งแบบที่เป็นฝากขายนะครับเรียกว่าสามารถจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับถ้าใครสนใจซื้อรถมือสองนะครับก็อยากจะ จัดไฟแนนซ์นะครับผ่าน เอส ไอ เอ ก็เดี๋ยวกรอกลิงก์ทางด้านล่างก็ได้นะครับซื้อผ่านการเลสซิ่งก็ได้นะครับ ตัวสต็อกเนี่ยณปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คันนะครับแล้วก็เป็นเป็น ตัวที่ต้องขายนะครับให้จบนะฮะภายในหนึ่งหรือสองอาทิตย์นี้นะฮะโหต้องบอกว่าตัวที่จะมีเข้ามาใหม่ก็มีเข้ามาเยอะนะฮะตัวที่มีเก่าอยู่แล้วก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับอันนี้ถ้าใครสนใจลองเดินเข้าไปดูนะครับมีแต่รุ่นสวยๆณปัจจุบัน อ่ะทีนี้พามาดูประเด็นถัดมานะครับณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สามพัน คัน อ่า สามพัน คันเนี่ยคือตัวที่เขายึดมาทั้งหมดแล้วนะครับตัวที่เขายึดมาเนี่ยแต่ว่ากระจายอยู่ตามจุดต่างๆนะครับแล้วมีท่าทีว่าจะเข้ามาอย่างเยอะนะฮะและตัว สามพัน คันนี้นะครับเป็นตัวที่เตรียมที่จะขายให้หมดภายในเดือนมิถุนายนนะครับก็คือเดือนนี้แหละนะครับเขาจะขายให้หมดจำเป็นต้องขายให้หมดนะถ้าขายไม่หมดเนี่ยก็ไอตัวเก่าที่จะยึดเข้ามาจะยึดไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องดีสำหรับใครที่อยากจะซื้อรถนะครับในช่วงนี้ก็ได้รถดีราคาถูกแน่นอนนะครับจังหวะเนี้ยเหมาะที่สุดแล้วนะครับสามเดือนอย่างเนี้ยนะฮะเดือนนี้แล้วก็นับอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ย น่าจะได้รถที่ดีราคาถูกอย่างสุดๆแน่นอนนะครับ และส่วนของตัวที่เป็นราคารถนะครับเดี๋ยวคาร์เลซิ่งจะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะครับว่าเพื่อนสมาชิกเนี่ยซื้อรุ่นไหนจะได้ราคาถูกนะครับซื้อรุ่นไหนจะได้ราคาแพงนะครับแต่ว่าช่วงนี้รถเข้ามาเยอะนะครับก็แหมต้องบอกว่าการแข่งขันก็ลดน้อยลงนะฮะไม่เหมือนกับช่วงที่ก่อนหน้านี้ช่วงสงกรานต์นะฮะโอ้โหอันนั้นคือรถวิ่งไม่ได้ก็แหมสู้กันอุตลุดเลยนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ดีขึ้นนะฮะ ราคารถมือสองร่วงไหมนะครับพามาดูเลยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับถ้ามองถึงเรื่องของราคานะจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เป็นรุ่นที่รับความนิยมมากๆนะครับราคาจะลดลงเล็กน้อยนะฮะหรืออาจจะไม่ลดลงเลยกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นรุ่นที่นิยมน้อยลงนะครับแล้วก็สภาพไม่ค่อยดีอันนี้ต้องบอกว่าร่วงเละเทะเลยนะครับ อธิบายแบบนี้ก่อนนะครับ รุ่นที่รับความนิยมนะฮะก็คือทางด้านของอ่านี่ขออนุญาตเอ่ยชื่อรุ่นเลยแล้วกันเนาะยกตัวอย่างนะครับ Toyota Hilux Revo อ่าทางด้านของ Isuzu D-Max นะครับอันนี้ราคาแทบไม่ขยับไปไหนถ้าเกิดเจอคันที่สวยนะครับทางด้านของเต็นท์รถเนี่ยโอ้โหเขาสู้กันใจขาดเลยนะครับเพราะว่าเป็นรถที่รับความนิยมอยู่กลุ่มนี้ก็ราคาจะไม่ค่อยปรับไปไหนนะครับอาจจะลดลงเล็กน้อยตามเรื่องตามราวแต่ว่าแทบจะไม่ลดนะฮะแต่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับรุ่นที่รับความนิยมน้อยลงมานะครับหรือว่าสภาพอาจจะขี้ริ้วขี้เหร่มั่งมีตำหนิมั่งอ่าอันนี้ก็จะราคาปรับลงเยอะนะฮะอันนี้เพื่อนๆสมาชิกสามารถจะเข้าไปดูไลฟ์สดตรงลานประมูลนะฮะของ เอส ไอ เอ ได้เลยแล้วจะทึ่งกับราคาเลยนะครับถ้าคันไหนถูกคือถูกแบบสุดๆเลยนะฮะ อาพามาเริ่มต้นดูจากทางด้านของกลุ่มที่ราคาร่วงเยอะเลยแล้วกันนะครับต่อจากประเด็นที่แล้ว ผมแบ่งเป็นสามกลุ่มให้เพื่อนสมาชิกเข้าใจง่ายๆนะครับแต่จริงๆก็แหมมันจะมีกลุ่มเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่เอาเข้าใจง่ายๆก่อน เริ่มจากกลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มรถสภาพไม่ดีนะฮะคือรถที่มีตำหนินี่แหละถ้ากลุ่มมีตำหนิปั๊บเนี่ยณปัจจุบันนะครับราคาก็จะลงเยอะพอสมควรนะครับกลุ่มที่สองคือรถที่เกินสิบปีขึ้นไปยอดจัดไฟแนนซ์ลดลงนะครับอันนี้ก็ราคาปรับลดโอ้โหลงเยอะมากๆนะฮะยิ่งเป็นรถเก๋งเนี่ยไปไกลแล้วนะครับราคาเนี่ยลงไปเยอะซื้อง่ายเลยนะครับกับรุ่นที่สามเป็นรุ่นรองนะครับรุ่นรองคืออ่าขออนุญาตยกตัวอย่างเนาะรุ่นรุ่นหลักๆก็ Toyota Isuzu Honda อะไรพวกนี้ไอ้พวกนั้นเขายังอาจจะไม่ค่อยลดแต่ถ้า จากกลุ่มนี้ลงมานะครับเป็นรุ่นที่ไม่ใช่กลุ่มนี้นะราคาก็ปรับลงพอสมควรนะครับคือแตกต่างอ่ะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะครับว่ารถเนี่ยในปีเดียวกันนะครับราคาห่างไปเยอะแล้วน่าซื้อเลยนะทางด้านของรุ่นรองใหม่ๆนะครับ สำหรับทางด้านของรถที่ราคาลงเยอะนะครับอันนี้ถ้าซื้อด้วยเงินสดนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะถ้าซื้อด้วยเงินสดนะครับ จะได้ราคาถูกแน่นอนนะครับแต่ถ้าจัดไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ตอนนี้นะครับก็ ซื้อได้ราคาถูกไหมนะครับก็ไม่ถูกเท่าไหร่นะอันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับว่าถ้าเกิดเราเล่นแบบรถมือสองเก่าๆแล้วเรามาจัดไฟแนนซ์นะครับอันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้มกับหลายๆท่านเลยนะครับเพราะว่าตัวราคารถทั้งดอกเบี้ยทั้งแวตเนี่ยกินขึ้นไปเยอะนะฮะถ้าจะเล่นรถราคาถูกให้ซื้อเงินสดนะครับหลักแสนสองแสนอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีเงินสดเอาเงินสดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรถรุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับ บี ที ห้าสิบ อย่างเงี้ยไอตัวนี้คือถ้าประมูลเสร็จนะฮะบางคันเนี่ยสามแสนต้นๆสามแสนกลางๆเนี่ยน่าเล่นนะครับจัดไฟแนนซ์ก็คุ้มเพราะรถปียังใหม่อยู่ดอกเบี้ยก็ยังถูกนะครับ อ่ะทีนี้มากลุ่มรถที่ราคาไม่ค่อยร่วงนะฮะราคาไม่ค่อยร่วงต้องแบ่งให้ชัดเจนนะครับ สำหรับทางด้านของรถที่รับความนิยมสูงแบบสูงมากๆนะฮะราคาแทบไม่ค่อยลดก็ อีซูซุ โตโยต้า ฮอนด้านะครับอันนี้คือแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับถ้าปรับลงก็ปรับลงตามเรื่องตามราวนะครับแต่รถพวกนี้นะฮะถ้าซื้อไปเนี่ยก็ถือว่าได้รถดีราคาถูกแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าสภาพดีๆนะครับถ้าสภาพดีก็คุ้มค่าเลยนะครับเพราะซ่อมง่ายดูแลง่ายแล้วก็กลุ่มรถ พี พี วี เองนะครับรถ พี พี วี รถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่เนี่ยราคาก็ไม่ค่อยลดสักเท่าไหร่นะครับพวกปาเจโร่นะครับพวกอะไรที่เป็น พี พี วี เนี่ยราคาไม่ค่อยปรับลงนะครับแต่ว่าถามว่าต่างจากป้ายแดงเยอะไหมก็โอ้โหครึ่งๆเลยนะฮะซื้อไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับสนใจผ่อนนะครับอันนี้ย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับซื้อผ่านการเลสซิ่งก็ได้นะครับสามารถกรอกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะถ้าผ่อนนะถ้าผ่อนเนี่ยการเลสซิ่งก็ยังแนะนำอยู่นะครับว่าให้เล่นรุ่นที่เป็นรุ่นที่สวยนะครับรุ่นที่รับความนิยมมากๆหรือว่ารถใหม่ๆมากๆนะครับยกตัวอย่างอย่าง Ford Ranger ตอนนี้โอ้โหน่าซื้อสุดๆราคาก็ถูกรถดีมากนะครับ อ่ะทีนี้มาพูดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายกับผ่านออนไลน์นะครับ ตอนนี้การเลสซิ่งเปิดนะครับเปิดซื้อขายผ่านออนไลน์แล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกสามารถกรอกลิงก์ด้านล่างนะไม่ต้องดาวนะครับจัดไฟแนนซ์ล่วงหน้าเลยก็ได้บางคันนะครับรถสวยมีให้เลือกเยอะแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นการขายผ่าน เอส ไอ เอ นี่แหละครับอยู่ที่ลานประมูล เอส ไอ เอ นี่แหละหรือว่าถ้าใครนะครับซื้อผ่าน เอส ไอ เอ เลยก็ได้นะนะครับเขาก็จะมีช่องทางที่ให้เราให้เราติดต่อสอบถามนะครับซื้อผ่านใครก็ได้ว่าอย่างนั้นนะครับตอนนี้ก็เป็นโปรเจกต์ร่วมกันเลยแล้วกันถ้าเกิดว่าใครสนใจรถยนต์มือสองนะครับที่จัดไฟแนนซ์นะแต่ถ้าเกิดว่ามีกลุ่มนึงนะครับก็คืออยากซื้อเงินสดซื้อเงินสดนะณปัจจุบันนะครับอาจจะต้องได้เข้าประมูลนะฮะอาจจะต้องมีความรู้สักนิดหนึ่งนะเพราะว่าทางการเลสซิ่งเนี่ยตอนนี้ไม่ไม่ได้อยู่หน้าลานนะครับต้องพูดอย่างนี้ไม่ได้ยืนอยู่หน้าลานก็ไม่สามารถจะดูสภาพให้ได้นะครับถ้าใครที่ซื้อเงินสดเนาะบางทีอาจจะต้องจ้างช่างมาช่วยดูนะครับหรือมีเซียนมาช่วยดูสักนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดมีเซียนท่านไหนนะครับที่อยากยืนหน้าลานให้ได้นะครับก็ประสานการเลสซิ่งได้นะครับเผื่อจะค้าขายร่วมกันได้ อ่ะทีนี้มาดูทางด้านประเด็นถัดมานะครับเกี่ยวกับเรื่องซื้อสดนี่แหละครับ เป็นประเด็นที่หลายๆท่านสอบถามเข้ามาเยอะนะครับการเข้าร่วมประมูลนะครับกับสยามอินเตอร์เนี่ยการเลสซิ่งแนะนำอย่างนี้ว่าเราควรศึกษาก่อนนะครับการประมูลการเข้าร่วมประมูลเนี่ยมีคลิปแนะนำนะครับทางด้านของสยามอินเตอร์การประมูลด้วยนะครับทางด้านของการเลสซิ่งด้วยก็จะมีประเด็นที่บอกเกี่ยวกับการเข้าประมูลนะครับ ซึ่งปีก่อนการประมูลเนี่ยมันเป็นแบบออนไลน์นะครับเราเราดูอะไรไม่ได้เลยนะครับเราเข้าไปดูเข้าไปอะไรไม่ได้เลยราคารถมันก็อาจจะดีมั่งไม่ดีมั่งนะฮะแล้วแต่นะครับแต่ส่วนใหญ่นะฮะการประมูลเนี่ยเต็นท์เองกับคนทั่วไปเองก็มีเท่ากันนะฮะเมื่อปีที่แล้วแต่ณปัจจุบันนะครับการประมูลเนี่ยเขาเปิดให้เข้าไปดูได้แล้วนะครับทางด้านของเต็นท์เนี่ยเขาก็เลยเข้าไปดูได้แล้วเวลาเต็นท์ดูรถนะฮะเขาดูแบบดูขาดแน่นอนราคารถสภาพรถมันจะต้องเป๊ะนะฮะแต่ถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่เข้าร่วมประมูลเราไม่มีความรู้นะครับอันนี้อาจจะต้องได้เกาะดูนะฮะอาจจะต้องได้หาความรู้หน่อยนึงนะครับก็เกริ่นคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าเต็นท์ชอบคันไหนนะฮะเราประมูลคันนั้นเลยก็ได้ถ้าเราจะชนะเต็นท์ ชนะอยู่ที่ป้ายเดียว ป้ายเดียวก็ชนะเขา สองพัน นะครับ อันนี้อาจจะเป็นคำพูดที่แบบฟังแล้วงงๆหน่อยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกจะต้องเข้าไปศึกษาสักหน่อยนะฮะ แต่คันที่แบบว่าไม่สวยไม่ดีนะครับ แล้วเราไปประมูลเยอะๆเนี่ย เราจะได้รถไม่ดีราคาแพงมานะครับ ก็ต้องดูเป็นคันๆไปเนาะว่าการประมูลมันมีเทคนิคแบบไหน แต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้าซื้อใช้รู้แค่เบื้องต้นก็พอนะครับ ขอให้ได้รถดีอ่ะนะฮะ ขอให้ดูรถเป็นว่าคันนี้มันเป็นรถดีจริงๆ ประมูลเท่าไหร่ก็กำไรแน่นอนนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆนะ ซื้อได้ต่ำกว่าเต็นท์แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครประมูลไม่ได้เลย ประมูลไม่เป็นเลยนะฮะ ก็ซื้อผ่านเต็นท์ก็ได้นะครับ ซื้อผ่านเต็นท์เพราะว่าเขาดูให้อย่างดีอยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่ได้จริงๆนะ ไม่ได้จริงๆก็ประสานกันเรสซิ่งก็ได้นะครับ ถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์เนี่ย เราดูสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้อยู่แล้วนะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ